เสร็จแล้วครับอันนี้เป็นระบบโซลาร์เซลล์ขนาด ห้ากิโลวัตต์นะครับ ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อโซฟานะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นตู้ combiner นะครับ เป็นตัว protection ทั้งฝั่ง ดี ซี แล้วก็ เอ ซี นะครับ ก็มี Surge Protection นะครับ เป็นสอง string นะครับ string หนึ่ง string ที่สอง ครับ ก็ ข้างละห้าแผงนะครับ ก็เป็นฟิว ดี ซี นะครับ มี surge ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งของ เอ ซี เข้า grid นะครับ เข้าไปตัวระบบ grid ก็อันนี้คือวาง ในตู้ ก็มี terminal มารับนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นระบบ ground ทั้งหมดนะครับ ก็มาจาก ground surge นะครับ ground surge แล้วก็ ground มาจาก ฝั่งนี้นะครับ เป็นทั้ง ground ที่เป็น zinc แล้วก็เป็น ground ระบบ ครับจากนั้นก็ ไปเชื่อมกับ ground ของ ระบบบ้านเก่านะครับผม แต่ในนี้เรา ระบบบ้านไม่มี ground ก็เลยต้องต้อง ต่อเป็น ground หลอดขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ออกไปข้างนอกนะครับ ตามท่อนี้ นะครับ ส่วนระบบรางก็ใช้เป็นราง Y-way ทั้งหมดนะครับ เป็น Y-way ก็ต่อจาก Y-way ก็ใช้เป็นเป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี นะครับ ไอ เอ็ม ซี ก็สองข้างนี้มีทั้ง พี วี นะครับ อันนี้คือ พี วี ที่ลงมาจากหลังคานะครับ ส่วนตรงนี้เป็นฝั่ง เอ ซี ที่ไปหา grid ของลูกค้า นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ ใส่เบรกกันน้ำอย่างดีแล้วก็ขึ้นไปรับ พี วี บนหลังคานะครับ ส่วนอีกด้านก็ไป grid ของลูกค้า เอาเลยพี่ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ อันนี้ grid ก็ผ่านเข้ามาก็ต่อบล็อกแล้วก็เข้าไปที่ตู้ของลูกค้านะครับ อีกฟากหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็จะมีตัวเป็น ซี ที เป็นตัวป้องกัน ไฟย้อนนะครับ ก็ไปในทางเดียวกัน มี ซี ที อันนี้เป็นงานเก่าของลูกค้านะครับ มืดหน่อยนะ ก็มีบล็อกแล้วก็มีเบรกเกอร์กันดูดไว้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็เอามาเข้าสะพานไฟของลูกค้า เดี๋ยวไปดูแผงกันนะครับ ด้านนอก อันนี้คือระบบกราวของระบบนะครับที่ออกมาก็ฝังดินกราวหลอดหนึ่งหนึ่งแท่ง ส่วน แผงอยู่ด้านบนนะครับ ทั้งหมดก็ห้าแผงนะครับกับพื้นที่ที่ ติดตั้งได้นะครับ ก็เป็นสองสตริงนะครับผม นี่แนวท่อ แนวท่อของ ของสาย พี วี นะครับหนึ่งคู่ก็เดิน ไอ เอ็ม ซี มานะครับ แล้วก็มาลงที่เฟกกันน้ำ นะครับแล้วก็วิ่งเข้าไป อ่าอินเวอร์เตอร์ นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นระบบกราวแผงนะครับกันฟ้าผ่า ก็วิ่งลงมาด้านล่าง นะครับ ก็มาแยกกราวออก ห้ากิโลวัตต์นะครับตัวนี้ save ไฟได้ on grid นะครับกลางวัน save ไฟได้ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อเดือนนะครับก็แล้วแต่หน้างานแล้วก็สภาวะการใช้งานของโหลดของลูกค้าด้วยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ทั้งหมดนะครับ ทีมจะอยู่ที่พัทลุงเป็นหลักนะครับผมแต่ก็วิ่งทั้งสิบสี่จังหวัดนะครับ นะครับเรียบร้อยวันนี้ส่งลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วก็ ให้ลูกค้าใช้งานแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ผล ตอบรับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เปิดใช้วันแรกไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูที่ ตัวมิเตอร์นะครับ นี่มิเตอร์นะครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้มอยู่นะครับฟ้าครึ้มอยู่ อันนี้เป็นมิเตอร์บ้านสองหลังนะครับส่วนของลูกค้าจะเป็นด้านบนนะครับผม แต่ตอนนี้ฝนตกนะครับก็ต้องยังดึงของไฟฟ้าเข้ามาช่วยอยู่นะครับแต่ถ้าแดดออก จัดๆเปรี้ยงๆนะครับก็นิ่งเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ก่อนหน้านี้ก็นิ่งนะครับ ตอนนี้ดูสภาพฟ้านะครับ ก็เท่าที่ กำลังผลิตได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่ง เค นะครับ นี้มาดู ดูโหลดของลูกค้านะครับ ก็จะเป็นร้านค้า ก็มีเครื่องซักผ้านี้ครับไว้บริการ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ เครื่องแล้วก็มี ตู้แช่ ตู้แช่ตัวนี้กินหนักเลยนะครับสอง แล้วก็สามนะครับ แล้วก็เป็นตู้นี้นะครับ สี่ ห้านะครับ ก็นี่เป็นตู้ไอ้สี่หก หกตู้ ลูกค้าจ่ายตังค์อยู่เดือนละประมาณ เดือนละประมาณ สี่ถึงห้าพันนะครับ ตอนนี้ ก็เลย หันมา ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผม ตอนกลางคืนก็เป็นโหลดปกติของในบ้าน ลูกค้าที่ต้องใช้คือแอร์อะไรพวกนี้นะครับ อ่าอันนี้มาดู ช่วงที่ผลิตได้ณตอนนี้นะครับ ฟ้าครึ้มเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็คือ ที่เขาสามารถทำได้นะครับผม อ่าฮะ อันนี้วันนี้เพิ่งรันไปนะครับ วันวันแรก แล้วก็ฟ้าครึ้มด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็จ่ายโหลดได้อยู่ที่ ห้า แอมป์ อ่า อันนี้ string ที่หนึ่งนะครับ ฟ้าครึ้มก็ได้ สามจุดสาม แอมป์นะครับ อันนี้ string ที่สองนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็นอนปกติอยู่ นะฮะโอเคนะครับ เรียบร้อย ส่งลูกค้าวันนี้ครับ